ให้เขาจำกัดแรงออกได้ผมวะ ผมเล่นกับใครไม่ได้เลยแม่งไม่ได้เล่นแรงนะ แต่คนอื่นแม่งอยู่เอท master กันนะแต่ผมแม่งอยู่แบบ แพลตินัมไอ้เหี้ยผมจะไปเล่นกับใครได้วะเนี่ย อุ้ย ยิงหัวผมแตกเฉย ดูดิ อันนี้คือคนใช่ไหมเนี่ย แล้วดูแม่งเอาผมมาเล่นแบบ เป็นอย่างเงี้ย โคตรสนุกอะ โคตร enjoy อะผมบอกเลย สนุกเกิน จะอ้วกเลยวะ ตึงมือไหมครับรายการนี้ตึงไหมก็ตึง ไม่ได้มากผมว่ารายการไทยแม่ง ตึงสุดแล้วอ่ะจริงๆอ่ะ ในมุมมองเบียร์นะ ตึงหมายถึงว่าในรายการที่เจอนะครับ เพราะถ้าเราไม่ตึง เสียงหลุด ถ้าเราไม่ตึงที่ไทย เราต้องตึงที่ไทยให้สุดนะครับ เพราะว่าไทยมันเป็นจุดเริ่มต้นในการไปซี ในการไปเวิร์ด ถ้าเรามองว่าไทยไม่ตึงเราต้องได้เข้ารอบไปซีไปเวิร์ดแบบการันตีนะ ผมพูดถูกปะ มันต้องการันตีนะ โอ้ย โห เยอะขนาดนี้ โอ้โห เกือบขิด เกือบสู่ขิด มายังงี้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย พาหลุด สะดุ้งเลยนี่ เมื่อกี้เกือบกรี๊ดแตก
Marked a location.
ผมได้ยินเสียงหลุดมาตัวนึงวะ เอ้า ตายเฉย โคตรคมอ่ะ นี่หูทิพย์ปะครับนี่ นี่หูหรือเปล่านี่ ไม่น็อกเฉย น็อกหนึ่งผมชาร์จเลยเนี่ย มีคนสองคน อยู่บ้านระเบียง ถ้าเปิดน็อกได้ทิ่มเลยโอเคปะ หลังเราจะแตกไหมวะ ถ้าหลังมาปุ๊บเราจะหันสวนอย่างเงี้ยนะแบบสมมติเรายิงข้างหน้าอยู่หลังมาแล้วก็ปืดโอเคปะ ประมาณนี้ เปิดหรือปิดช่วยเร่งเนี่ยครับผมว่าเปิดดีกว่านะครับแต่ผมเล่นปิดเพราะผมแข่ง อ้าว ไม่น็อกหรอวะ ยิงไม่โดนเลยฮะ ยิงไม่น็อกสักตัว เอ้าน็อกเฉย ยิงลอดรูไปเนาะ ทิ่มจะรออะไรอ่ะ อุ้ย เอาระเบิดเล่นจนหมด ระเบิดเบิดเบิดแล้ว ยังไม่มั่นใจว่า อ๋อเขาโดนตรงไหนยิงมาวะเนี่ย ริมน้ำ โอ้ย ไม่เนียนเยอะกันจัง จะรออะไรล่ะครับ นั่นแน่ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ เจ้าทำอะไรกันนะ มันไม่ตายนะ อันนี้ ไอ้หนอ เหลี่ยมพี่มันตึง เพื่อนไอ้เหี้ยนี่มันเป่า ไอ้เหี้ยนี่มันเป่า ต้องคนสมองเอ๊ะ ทำอะไรอะเพื่อน ทำอะไรเพื่อน อุ้ย ไม่ตายเฉย จะวนกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน Run away แล้วก็ขับวนใหม่แล้วก็แบะ ใครอะ ใครทำอะไรแล้ว แล้วขับรถวนไป วนไป ขับรถแบบดูลูกตา วนไป มีไหม ไปเรื่อยๆ แถวนี้ไม่มีแถวกลาง กลางละอยู่ไหนมีไหม พุ่มไหนเอ่ย หาไม่เจอ เอ็มปีบนต้นไม้ปะนี่ อยู่ไหนวะ ผมหาไม่เจอว่ะ หลังหินเหรอ ข้างหินบ้านเห็ดพี่ หินนี้เหรอ อ๋อเห็นแล้ว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับ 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 ฮัลโหล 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 อะไรเนี่ย ไปยิง อุ้ยใครยิงขอเก็บแป๊บอย่าเพิ่งยิงเรานะขอเก็บกระทะแป๊บ อย่าเพิ่งยิงเรารอกัน ขอคว้าอีกทีนึงเมื่อกี้ไม่โดนหัว เป่ง กูจะหลุด หลับ หลับเฉย อุ้ยข้าไก่ครับมนุษย์คือขอบคุณครับขอบคุณดาว100ด้วย ทำไมผมต้องมาอยู่แรงนี้วะบอกผมที ไม่ได้บูลลี่นะ นอนรอจนหลับ ผมได้แรงนี้กลับไปแรงเดิมแล้ว ได้ไปเล่นไดมอนด์ละได้ไปเล่นคาวละ มีการขอเก็บ ทรงนี้แคมยันเช้า จะคอนแล้วเปล่า